สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโคนี่แม่มดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโคนี่แม่มดเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ คือหลายคนบ่นนะว่าเปิดตู้อะไรก็ตามนะครับ ตามมาหลอกหลอนหมดเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแบบเน่าเลยนะครับ หรือว่าพอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะ เนื่องจากว่าออกค่อนข้างจะง่ายนะครับ มีแค่ช่วงตอนที่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ออกอยู่เหมือนกันนะ แต่หลังจากนั้นปุ๊บนะครับโอ้โหออกเพียบเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเปิดตู้อะไรก็ตามนะครับประโยชน์หลักนะครับของตัวโคนี่แม่มดเนี่ยแน่นอนเลยนะครับนำไปใช้ buff คะแนนใน stage วิ่งนั่นเองนะครับ7ดาวนี่ก็เอาไว้ใช้ buff คะแนนได้นะ7ดาว8ดาวธรรมดา ultra hyper นะครับก็ buff คะแนนได้ทั้งหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งคือภารกิจพิเศษนะสมมุติว่าเปิดได้7ดาวนะครับแล้วก็ up ไปจนถึง8ดาว ultra นะครับหรือว่าเปิดได้8ดาวธรรมดาสลับเป็น ultra เนี่ยมันก็จะได้นะครับกบดำ ultra 1ตัวอันนี้ผมได้มาก็สลับเป็น ultra นะก็ถือว่าเป็นประโยชน์หลักนะครับ buff คะแนน stage วิ่งกับเอากบดำ1ตัวนะครับที่เหลือก็เป็นเรื่องของความน่ารักนะคือเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆเนี่ยมันเคยมีโคนี่ฮาโลวีนนะครับใน ยุคของปลายซีซั่นที่1นะครับตัวนั้นนี่ถือว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะในช่วงเวลานั้นครับของสาย splash จริงๆยุคนั้นนะสาย splash เก่งหลายตัวนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเก่งที่สุดแล้วนะครับในช่วงเวลานั้นนะนี่คือตัวนี้นั่นเองแต่ว่าพอตัวเกมเนี่ยอัปเดตซีซั่นนะครับแล้วก็มี6ดาวขึ้นมาเนี่ยความเก่งก็คือหายไปหมดเลยนะครับมันเก่งในตอนที่เป็นร่าง5ดาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะพอมีดีอะไรบ้างหรือเปล่านะหรือว่าจะกลายเป็นตัวเกลือในอนาคตนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ไม่ใช่ limited นะสามารถเปิดได้อยู่เรื่อยๆครับอันนี้มีคนถามเยอะนะทั้งโคนี่แม่มดเนี่ยแล้วก็ตัว แซลลี่นะครับแซลลี่ปืนคู่นะครับเปิดได้ในกาชาอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่ตัว limited นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่านะครับโอเคมาดูกันดีกว่านะครับโคนี่แม่มดเป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับที่มีพลังเวทโจมตีเดิมคือตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะเป็น skill buff ล้วนๆเลยนะครับป่วนก็ไม่มีนะคือป่วนเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเป็นแบบ stun นะครับกระเด็นใบนะครับหรือว่าเปลี่ยนร่างนะครับหรือว่า summon ป่วนนะพวกนี้จะเป็นกลุ่มตัวป่วนนะครับแต่ skill นี่คือไม่มีเลยนะ damage ก็ไม่มีนะครับ damage skill นะครับมีแค่ตีธรรมดากับ buff นะครับพลังเวทโจมตีเดิมเนี่ยเวล140นะครับ500,000นะครับ max นี่ 900,000 กว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะพลังชีวิตก็ไม่ได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับเวล140นี่ยังไม่ถึง2ล้านเลยนะ max นี่3ล้าน7โอ้ถือว่าแบบค่า status นี่ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับ ระยะโจมตีก็คือตำแหน่งยืน291อันนี้พอจะรับได้บ้างนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่78อันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่นะไม่ถึงขั้นช้าน่าเกลียดนะครับความเร็วในการโจมตีต่ำนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ cooldown Ranger นะครับ Ultra 9 Hyper 13 แร่ธาตุใช้น้อยถือว่าเป็นข้อดีอยู่เหมือนกันนะ skill ที่1นะครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะมันจะแบบดึงนะครับอมยิ้มช็อกโกแลตนะครับออกมาจากหมวกนะครับ buff ให้ทีมตัวเอง มีการสร้างเกราะเลือดอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็น skill ที่ใช้ได้นะครับเพิ่มอัตราหลบหลีกผมว่าหลบ skill จะดูดีกว่านะเป็นแบบ buff อมตะวิ่งไวนะครับหลบ skill นะครับพวกนี้น่าจะดีหน่อยนะ skill นี้กว้าง310จุด cooldown skill 12 วินะครับก็มีความน่าสนใจตรงสร้างเกราะเลือดนะครับส่วน skill 2นะครับก็จะเต้นระบำฟักทองครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวกนะก็คือล้างพวก buff เสียต่างๆนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าต้าน skill นะอันนี้ก็อาจจะพอได้อยู่เหมือนกันนะ skill 2ก็กว้าง310จุดเหมือนกันนะครับ cooldown skill นี่ Ultra 12 วิ Hyper 9 วินะครับถ้าทำเป็น Hyper นะครับฟื้นฟูแร่ธาตุก็คือเมื่อโดนฆ่าตายปุ๊บนะครับมันจะคืนแร่ธาตุมา 75% นะทุกตัวที่ตายนะครับโคนี่แม่มดเนี่ยก็จะคืนแร่ธาตุมา 75% ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะพอมีอะไรได้บ้างนะเหมือนจะเป็นความสามารถเดียวกับ ตัวน้องมาโยยนะเจ้าหอยทากเนี่ยที่ มันก็พอจะใช้ได้อยู่เหมือนกันแต่ผมเหมือนจะไม่ได้เก็บ max นะ อันนี้ความสามารถเดียวกันคือตายปุ๊บเหมือนแบบปล่อยออกมาตายไปเดี๋ยวก็คืนแร่เด้งกลับมาอะไรประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันดีกว่า ว่าแบบมันจะมีอะไรบ้างนะที่แบบว่าเฮ้ยพอจะนำมาใช้ได้สำหรับคนที่แบบว่า ไม่มีตัวดีๆนะครับคือตำแหน่ง Ranger มันว่างมากจนเกินไปอ่ะ แล้วเปิดได้ตัวนี้ขึ้นมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ใช้แร่ไม่เยอะนะครับ buff หน้าป้อมอันนี้มันจะโยนเนี่ยช็อกโกแลตอมยิ้มออกมานะครับ ก็ถือว่า buff ไวนะเต้นครับเต้นแล้วไงอ๋อเต้นแล้วก็ buff ให้ตัวเองนะครับ โดนยิงเป็นไงบ้างตายครับเดี้ยงสนิทเลยทีเดียว คือไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูดีกว่าว่า buff ของมันเนี่ยมันพอจะมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ หรือว่าแบบไม่มีอะไรเลยนะเดี๋ยวผมจะนำนะครับ ริวอาวแล้วกันริวอาวนะครับนี่ผมใส่เกียร์ใส่ buff แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อมัน buff ให้กับริวอาวแล้วเนี่ย มันจะยืนถึกนะครับในส่วนของ stage หลักได้บ้างไหม stage หลักนี้เอาจริงๆมันก็หลบง่ายได้อยู่เหมือนกันนะแต่คราวนี้โดนยิงก็ตายนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับเราจะ buff นะครับซึ่ง skill buff หน้าป้อมนี่จะเป็นรูปนี้ ลูกกวาดนะครับซึ่งก็จะเป็นการสร้างเกราะเลือดนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ริวอาวเป็นยังไงบ้างโคนี่แม่มดตายแต่ริวอาวยังอยู่นะ ยิงเข้ามาริวอาวไม่เป็นอะไรเลยครับ นี่ขึ้นพลาดด้วยนะครับก็ ต้าน skill นะ ต้าน skill แล้วก็เกราะเลือดนะครับ เฮ้ยถือว่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะ save ชีวิตริวอาวได้อยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยก็พอได้อยู่นะครับ ตามที่บอกนะว่าถ้าเกิดคนที่แบบไม่ค่อยมีตัวอะไรเลยในทีมครับแล้วเปิดได้มาเนี่ยก็อย่ามองว่าแบบมันแบบกากเน่าไปเลยนะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับนี่มันก็ save ชีวิตได้อยู่คือแม้ว่าตัวมันเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง นะครับเนื่องจากว่าเป็นสายไหวพริบนะแล้วก็ status ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ นี่เลยครับริวอาวได้อยู่เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกอย่างหนึ่งดีกว่า อันนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นนะครับ ผมจะใช้ซากุระนะครับ ซากุระเนี่ย ตอนทำคลิป battle นะครับเจอกับมิริมนะครับมันสูสีกันมากนะจบเกมที่เสมอ2-2 นะครับเดี๋ยวผมจะนำมา battle แบบนี้แล้วกันนะ ก็คือเจอกับมิริมตัวเดียวนะครับ มาดูกันดีกว่าครับ เจอมิริมตัวเดียวนะครับแต่ผมเนี่ยจะใช้นะครับ นี่โคนี่แม่มดเนี่ยมา buff ช่วยนะครับสร้างเกราะเลือดนะครับ ต้าน skill นะล้าง buff เสียนะครับฝั่งนั้นมี buff อะไรมาสู้บ้างเนี่ย ส่วนธาตุนี่แพ้ทางนะไม้เจอไฟนะครับตัวโคนี่แม่มดนะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มี damage อะไรที่รุนแรงนะครับ โอเคมาดูกันดีกว่าครับ เราเอานะครับ นี่ก็ขึ้นพลาดอยู่เหมือนกันข้างหลังตายหมดครับ แต่ skill เนี่ยมัน buff หน้าป้อมมันก็เลย buff ยิกยิกอยู่เหมือนกันนะ โอเคธาตุน้ำออกมานะครับ อุ้ยน้ำเจอไฟก็เละนะสิ แต่ไหวไหมเนี่ย มิริมเอาจริงๆเป็นตัวที่เก่งอยู่เหมือนกันนะ ผมออกก่อนดีกว่า เพื่อนมาช่วยเยอะเหลือเกินนะครับขออีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ จากภารกิจนะครับเพื่อนนี่แบบออกมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะ มิริมนี่คือเขายิงหนักนะครับแล้วก็แม่นมาก ตอนนี้ก็ถือว่ายังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ ใครอยากจะปั้นก็ปั้นได้เพียงแต่ว่าต้องมีเกียร์ดีๆสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามันเคลื่อนที่ช้านะครับ ไม่มี buff แม่นยำนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ buff แล้วมันจะถือขึ้นไหมนะครับเราจะดูแค่นั้นเลยนะ โอเคไม้ออกมาไม่มีปัญหา ตัวนี้เป็นธาตุกลางโอ้โหทำไมเพื่อนส่งกันมาเยอะแยะเหลือเกินนะครับ สงสัยเดี๋ยวให้มีตีใหม่นะผมกด auto เลยดีกว่าครับ โอเค เอาเละเลยครับ มิริมเละเลยนะเดี๋ยวขอตีอีกสัก ทีสองทีแล้วกันนะเพราะว่าเพื่อนน่าจะมีส่วน อยู่เหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะ skill นะครับ buff เกราะเลือดเนี่ยถ้า Ranger นะครับมันมีค่ามันนับที่ค่าเลือดเดิมนะครับ buff จากค่าเลือดเดิมของ Ranger นะครับ ว่ามีเกราะเลือดขึ้นมาเท่าไหร่3เท่า4เท่า5เท่านะครับแต่ละตัว buff ไม่เท่ากัน Ranger เหลือค่าเลือดเท่าไหร่เนี่ยมันจะ buff ขึ้นมาตามค่าเลือดที่เหลือนะครับแล้วก็คูณจำนวนเข้าไปนะ มันก็ทำให้ Ranger เนี่ยยืนได้นานขึ้นพักหนึ่งคือถ้าไม่ได้เจอตัวที่แบบว่ามาชนะทางธาตุนี้นะครับมันก็ damage มันก็รับได้นะครับแต่ถ้าเกิดเจอตัวชนะทางธาตุอันนี้ก็ตายอยู่เหมือนกันนะเกราะเลือดก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับ ก็เห็นชัดอยู่นะเห็นชัดไหมเดี๋ยวผมให้ตีอีกหนึ่งรอบดูแล้วกันรอบสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวไปทดสอบดูกันใน PVP นะครับคือจริงๆคู่นี้เนี่ย สูสีครับสูสีแบบสุดๆเลยนะซากุระเกมนั่นเองนะครับเจอกับมิริมเกมตั้งรับเนี่ยไปดู battle ได้นะครับเอาในส่วนของ buff ประจำเดือนอันนี้ผมบอกไปแล้วว่า มันมีผลไม่เยอะหรอกเอาจริง Ranger ข้ามเดือนมาตัวเก่งยังไงก็เก่งนะครับมิริมนี่ยังยิงหนักแล้วก็แม่นอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่า โคนี่นะครับมันมาช่วยเสริมนะครับ เสริม buff เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะเสริม buff เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มิริมนี่ใช้เลือกใช้ได้ทั้งสองร่างนะครับมิริมเนี่ย ultra ก็ได้ครับเน้นปล่อยตัวไวนะครับถ้าใช้ hyper ก็เน้นตายแล้วฟื้นนะครับ รอบนี้มาดูกันนะครับ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนี่คือทดสอบให้ดูอย่างชัดเจนเลยนะว่า skill buff มันเนี่ยช่วยแบบมีผลบ้างไหมนะครับให้ Ranger ยืนได้นานขึ้นไหมนะครับ สุดท้ายมิริมแพ้โอเคเดี๋ยวทดสอบอีกรอบหนึ่งอันนี้คือแบบว่า ไม่ใช้ตัวของโคนี่แม่มดนะครับ เอาโคนี่ออกไม่มีตัว buff มาช่วยเสริมนะครับเอาแบบ1ต่อ1เลยนะครับว่ามันจะสู้กันได้ นานขึ้นไหม เราจะได้รู้นะว่าแบบเฮ้ยมันแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลยเน่าจริงหรือเปล่านะครับหรือพอจะนำมาใช้ได้บ้าง โอเคมาดูกันครับ มาผมกด auto เลยครับ ซากุระมี buff อมตะนะครับซึ่งมิริมยิงทะลุนะครับ ดูเลยครับ ว่าเมื่อไม่มีโคนี่ buff นะครับ เห็นความแตกต่างขึ้นมานิดนึง สร้างเกราะเลือดนี่ไม่ธรรมดานะคือถ้าเกิด Ranger ออกมาใหม่ๆเนี่ยค่าเลือดมันเต็มนะครับ buff สร้างเกราะเลือดก็เรียกได้ว่ามีผลเลยล่ะแล้วก็ตั้ง skill ก็ถือว่ามีผลนะเพราะว่าพอเกราะเลือดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พลังชีวิตก็จะเพิ่มนะครับชั่วคราวนะครับเยอะมากและยิ่งติดตั้ง skill ด้วยเนี่ย มันก็คือทำให้ Ranger นะครับพรรคพวกยืนได้นานขึ้น เฮ้ยเห็นผลอยู่เหมือนกันนะเห็นไหมจริงๆคู่นี้เนี่ย1 ต่อ 1นะครับ battle เนี่ยเขาสูสีนะครับแต่พอมีตัวมา buff เสริมนี่คือ เห็นความแตกต่างนะ <laughs> อันนี้เราทำให้เห็นเลยนะครับว่าไอ้ skill buff พวกนี้เนี่ยเกราะเลือดครับ ต้าน skill เนี่ย มีผลเลยนะครับ แล้วดูนะครับ <laughs> มีริมบอกชนะเลยดีกว่า เอาตัว buff ออกไปนี่ชนะเลยนะครับ โอเคนะโอเคนะใครไม่เชื่อก็ แล้วแต่นะครับเดี๋ยวมาเล่น PVP กันดีกว่า โอเค อยู่กันแบบ เต็มทีมเลยครับ เห็นแล้วนะว่าเราจะนำนะครับโคนี่แม่มดเนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่ากันตรงๆนะถ้าเกิดเรามีตัวเจ๋งๆเต็มทีมอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ คือถ้าสมมติมัน buff ประมาณสักมายะอย่างนี้นะครับอมตะวิ่งไวนะครับเสริมแรง cri อะไรประมาณนี้หลบ skill นะครับแล้วก็ cooldown skill ต่ำๆนะครับ แบบนี้มันจะเจ๋งมากคืออย่างมายะเนี่ยถือว่าอย่างลีกเพชรเนี่ยต่อให้ขึ้น master นะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะ แต่คราวนี้คืออย่างที่บอกว่า Ranger เนี่ยตัวใหม่ๆมันเยอะมากครับคือทั้งทาง skill ทั้งทางความสามารถแล้วก็ combo เนี่ยมันเยอะมากขึ้นนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ Ranger หลุดทีมไปบ้าง อย่างริมูรุเนี่ยผมปั้นมาใช้งานได้ดีแต่สมมุติว่าเดือนนี้ผมอาจจะเปิดได้ตัว แซลลี่นะครับ แซลลี่หน้าไม้เนี่ยสมมุติว่าได้มาเนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนริมูรุเป็นจระเข้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ชิโนบุนะครับมา combo ความสามารถกับตัวแซลลี่หน้าไม้ไปเลยนะ มันก็ทำได้นะครับคือมันเล่นได้หลายรูปแบบนะครับเดี๋ยวขอหาทีมที่ไม่มีตัวบินนะ แล้วก็ ID หลักนี่จะ หลีกเลี่ยงคนไทยสักนิดหนึ่งนะครับสัปดาห์นี้ผมยังไม่ได้เล่น PVP เลยนะนี่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับ ในวันอะไรเนี่ยวันพุธ วันพุธโอเคทีมนี้ไม่มีตัวบินครับนี่เจอมิริม อีกแล้ว มิริม max ครับมิริมยังเก่งอยู่นะข้ามเดือนก็ไม่มีปัญหาเมื่อกี้คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ย ในคลิป Battle เหรอ เกมตั้งรับ มิริมชนะ2ยกรวดนะครับอันนี้ก็ชนะเลยนะ พอเอาตัว buff ออกนี่ชนะเลยนะครับ อันนี้มาทดสอบกันให้ดูชัดๆเลยนะครับคือเอาเป็นเรื่องของ skill ก็ได้นะว่าแบบสร้างเกราะเลือดต้าน skill นะครับมันทำให้ Ranger เนี่ย ยืนกันได้นานขึ้นนะครับเห็นผลชัดเจนนะแต่ส่วนใครจะนำไปใช้หรือเปล่านะครับก็แล้วแต่นะเพราะว่าอาจจะมี Ranger ตัวที่ดีกว่านี้ ประมาณนี้อยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้งานยังไงนะผมเห็นมีคนปั้น max อยู่เหมือนกันนะไต้หวันนี่มีทำอยู่เหมือนกันคือไม่มีอะไรผิดนะครับไม่มีอะไรถูกไปซะทุกเรื่องนะคือบางคนเขาก็เลือกปั้นตามชอบสวยงามนะครับ หรือเขาอาจจะเห็นว่า skill บางอย่างอาจจะพอนำมาใช้งานได้บ้างอะไรประมาณนี้เขาก็เลยเลือกที่จะปั้นนะฉะนั้นเราไม่ห้ามครับคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าอยากจะเล่นแบบสนุกนะครับก็จะทำอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเอาเก่งเนี่ยมันก็ต้องมี step ที่แบบอย่างน้อยก็เป็นกลางสักนิดหนึ่งนะว่าแบบเฮ้ยเราขอเลือกปั้นตัวเก่งได้ไหมอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูว่าไอ้ตัวที่เราปั้นเนี่ยมันจะเอาไปใช้งานในลีกไหน สมมุติแบบเราปั้นธาตุไฟตัวเจ๋งมากแต่อยู่ในลีกที่แบบว่าโอ้โหมีแต่ธาตุน้ำเพียบเลยนะอันนี้ก็ไปไม่รอดนะครับ มันก็ต้องดูนะอาจจะสมมติจะอยู่ในลีกที่ไม่สูงมากนะครับเจอธาตุน้ำเยอะเรามีไม้ตัวเดียวเนี่ยโอ้อันนี้ก็เรียกได้ว่า แจ่มเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวตีกันทีมสุดท้ายนะขอไม่เอาตัวบินนะ มาปิดท้ายกันที่ทีมนี้นะครับ โอเค น่าจะเห็นกันชัดเจนแล้วนะครับว่า skill buff ก็ยังดี กว่าไม่มีเลยเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยตัวที่แบบมี skill buff เจ๋งๆนะครับก็นำมา เสริมทีมได้ดีเลยนะเสียดายอยู่เหมือนกันนะคืออย่างน้อยมี buff อมตะนะครับ ฮิวเลือดนะครับ อมตะฮิวเลือดนะครับสร้างก่อนเลือดอีก skill หนึ่งเป็น buff หลบ skill ตั้ง skill นะครับแล้วก็ความสามารถ hyper อาจจะแบบ ขัดขวางผลิตแร่ธาตุโอ้โห max เลยผมนี่ max เลยนะสมมุติว่า skill หนึ่งนะครับเป็น อมตะบวกวิ่งไวนะครับ อมตะวิ่งไวนะครับแล้วก็สร้างเกราะเลือดอย่างนี้นะครับ อีก skill หนึ่งนะครับเป็น buff หลบ skill ต้าน skill แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุโอ้แค่นี้เนี่ยกลายเป็นตัว buff ที่เจ๋งเลยนะครับ1ตัวเลยนะ แต่พอเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ครับ มันอยู่ที่การออกแบบนะครับอยู่ที่การเน้นขายนะคือเดือนนี้เนี่ยก็คงจะ เน้นขายนะครับตัวของ เจสสิก้านะครับแล้วก็แซลลี่นะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะไปดูรีวิวกันได้นะครับเดี๋ยวมีรีวิวหลายภาคหลายเวอร์ชันแน่นอนนะเพราะว่าจะค่อยๆเปลี่ยนร่างไปเรื่อยๆนะครับ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับ สำหรับตัวของโคนี่แม่มดนะครับก็ตามที่ทดสอบให้ดูเลยนะอยู่ที่ว่าใครจะนำไปใช้ยังไงหรือจะไม่นำไปใช้ก็ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะเพราะอย่างที่บอกประโยชน์หลักๆ2อย่างครับ buff คะแนนเนี่ย stage วิ่งนะครับแล้วก็สลับร่างเป็น ultra เท่านั้นก่อนนะเพื่อที่จะรับกบดับนะครับส่วนใน PVP เนี่ยถ้าไม่ค่อยจะมีตัวเลยนะครับและขาดตัว buff เนี่ยก็ตามที่เห็นนะว่ามันทำให้ทีมเนี่ยแข็งแกร่งนะครับทำให้ Ranger แข็งแกร่งขึ้นมาจริงเลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ